นี้ไปก็จะหันไปเป็นผู้จัดการทั่วไปของทีมเซี่ยงไฮ้ชาร์กสโมสรบาสเกตบอลในบ้านเกิดที่จีนนั่นเองครับมาดูกันที่อดีตนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกอย่างไทเกอร์วูดส์กันบ้างครับใครที่เป็นแฟนๆของไทเกอร์นั้นก็ต้องลุ้นหนักว่าไทเกอร์นั้นจะกลับมาแข่งขันกอล์ฟอุ่นเครื่องก่อนจะถึงศึกเมเจอร์สุดท้ายของปีหรือไม่ครับขณะเดียวกันล่าสุดนั้นไทเกอร์อันดับโลกของเขาก็ตกจากท็อป ยี่สิบ เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีเลยทีเดียวครับ อันดับโลกของไทเกอร์วูดส์ครับสัปดาห์นี้ก็ร่วงลงมาอีกหนึ่งขั้นเป็นโปรมือหนึ่งขออภัยครับมือ ยี่สิบเอ็ด ของโลกไปแล้วครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไทเกอร์นั้นหลุดวงโคจรท็อป ยี่สิบ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือในรอบ สิบสี่ ปีครับหลังจากที่ไทเกอร์เคยครองมือหนึ่งของโลกยาวนานถึง สิบเอ็ด ปีในช่วงเวลาที่แตกต่างกันสำหรับไทเกอร์นั้นบาดเจ็บหัวเข่าแล้วก็เอ็นร้อยหวายครับทำให้ไม่ได้ลงวงสวิงตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นมา โดยสุดสัปดาห์นี้ครับไทเกอร์จะแถลงข่าวว่าเขาจะ comeback กลับมาวงการกอล์ฟอีกครั้งหรือไม่ และจะลงแข่งขันรายการ ดับเบิลยู จี ซี Bridgestone Invitational ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด สิงหาคมนี้หรือไม่ครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่โปรคนดังจะมีโอกาสเข้าแข่งขันเมเจอร์สุดท้ายของปีอย่าง ยู เอส พี จี เอ Championship ที่แอตแลนตาในสัปดาห์ถัดไปหรือไม่ครับ ที่สำคัญหากไทเกอร์คืนสังเวียนครับ ใครจะเป็นผู้ถือถุงกอล์ฟซึ่งคนในวงการต่างเดากันไปต่างๆนานาครับ โดยตัวเต็งเป็นลี่เป็นบิลลี่ฟอสเตอร์ครับแคดดี้ของลีเวสต์วูดโปรมือสองของโลกชาวอังกฤษ รวมถึงเฟนนี่ซูเนสันแคดดี้หญิงครับที่เคยช่วยให้นิกฟาวเดอร์คว้าแชมป์เมเจอร์มาครองได้ สี่ รายการครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไทเกอร์ก็ประกาศแยกทางกับสตีฟวิลเลียมแคดดี้คู่ใจซึ่งร่วมงานกันมานานถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียวครับ มาดู